Counting double digit thousands.
InTend Kung นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นเกม เออ เกมชื่ออะไรอะอ๋อ Pixel Painter นะครับผม หรือจิตรกร Pixel นะครับผม ซึ่งมันเป็นเกมวาดรูปแนว Minecraft นะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากเจอผมก็ ถ้าเจอผมก็ชื่อตามนี้นะครับ InTend Kung นะครับ แต่หัวใจมีอยู่ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมได้ลองเล่นจนซื้อ skin Spider-Man ได้นะครับ โอเค เราไปเริ่มเล่นในโหมดจิตรกรกันเลย ตอนนี้มันกำลังค้นหาห้องพักอยู่นะครับ นานจังเลยวุ้ย โอเค ซึ่งระหว่างรอเริ่มเกมนี้ผมขอชี้แจงก่อน เรื่องที่ผมหายไปนานก็คือ หายไปนานก็แบบว่าอะไรประมาณนั้นแหละ เออ เดี๋ยวค่อยเล่าทีหลัง ตอนนี้โจทย์ให้ทำมีด โอเค แล้วในเกมเนี้ย ปุ่มพวกนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่ เอาออกมาเลือกใช้ได้ โอเค ผมก็จะทำประมาณนี้เนาะ อึด ซึ่งผมยังควบคุมไม่ค่อยเก่งก็ต้องขออภัยในความอืดด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนมีดปะนะ เพราะว่าโจทย์โจทย์มันคือมีดใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนมีดหรือเปล่า ผมจะทำเป็นมีดอิโต้ละกัน โอเค โดยเติมวงกลมไปนะ วิธีลงสีก็คือกดไปที่ถังแล้วก็เปลี่ยนสีตามที่คุณต้องการนะผม โอเค ทาสีไป เมื่อกี้เสียงแจ้งเตือนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้กำลังใช้หูฟังอยู่นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ แบตคงใกล้หมดแล้วแหละ ไหว โอเค ประมาณนี้นะครับผม โดยเวลา เวลาก็จะกำจำกัดประมาณสองนาทีนะครับผม ซึ่งผมก็จะเติมเงาไปด้วยนะครับผม ตืด ตืด เติมเงาเติมเงา ให้มีดมันดูสวยขึ้นนะครับ โดยการเติมเงา อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ฉากพื้นหลังผมชอบเอาเป็นสีฟ้านะ โอเค ตอนนี้แบต หมดแล้ว ทำให้ไอ หูฟังแบตหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยชาร์จ งั้นตอนนี้ก็ปิดบลูทูธก่อนแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วมีดของเราเราก็ไปดูมีดของคนอื่นกันเลยนะครับผม ขออนุญาตเบาเสียงนะครับ โอ้ คนนี้สวยใช้ได้ใช้ได้ อันนี้คือมีดของเรานะครับผมวาดเล็กๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะได้ที่เท่าไหร่ แต่ต้องรอเวลาหมดก่อนนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆเลย ในคลิปนี้ผมจะวาดสามรูปพอนะครับ เพราะไม่อยากให้เวลาเยอะเดี๋ยว <coughs> ต้องไปทำภารกิจอีกนะครับผม อ่ะ เรามาคุยกันต่อเลย ช่วงที่ผมหายไปเนี่ย แล้วก็โผล่มาส่งงานเซมวลัน คลิปที่แล้วใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่ง ที่ผมหายไปเพราะไม่ไม่ไม่มีเวลาว่างครับผม ผมไปทำงานพิเศษที่ ร้านเกมนะครับ ไปเป็นคนขายบัตร ขายบัตรร้านเกมครับผม ก็เลยไม่มีเวลาอัดคลิปเลยนะครับผม วันนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วก็เลยได้หยุดงานแป๊บๆหนึ่งนะครับ โอเค เวลาเหลือแค่สามสิบเจ็ดวิเองเราก็จะได้ดูกันแล้วว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ผมว่า โอ้โหย ยังสวยเลยพระเจ้า อะไรวะเนี่ย เราจะไปสู้เขาได้ไหม มีอีโต้เรากับมีอีโต้เขามีอีโต้เขาใหญ่มาก เราไม่เหมือนมีดอะ ผมว่าก็น่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เติมอะไรนิดๆหน่อยๆ คงไม่ทันแล้วแหละ งั้นไม่เอาเดี๋ยว มา เหลือแค่ มา และเกมนี้จะนับคะแนนด้วยการโหวตนะครับผม โอเค นี่คือหน้าโหวต เราโหวตให้เอ่อคนนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ได้คะแนนโหวตสอง คนนี้ได้คะแนนโหวตสี่ คะแนนโหวตห้านะครับ สองคนนี้ไม่มีใครโหวตให้เลย อีอี โอเค ต่อไปการโหวตนะครับ ยังไม่มีมีดของผม ผมโหวตให้ คนนี้ครับผม ภาพสมบูรณ์สุด ดูดิ พวก พวกนี้มันตั้งใจโหวตกันหรือเปล่า มีแต่คนแต้มเท่าไหร่ ผมแต้มเยอะที่สุด โอ้ย ผมก็ได้แต้ม งั้นผมให้คนนี้ แต้มหนึ่ง อันนี้ครับคือลูกของผมนะครับ ชื่อก็เขียนไว้อยู่ ผมต้องไปตัดสินกับไอ้พวกนี้ครับผม เฮ้ย ผมได้หนึ่งแต้มแล้ว ไม่นะ โอนแซงแน่เลย งั้นให้อันนี้ไป ตอนนี้โหวตกันทุกคนในห้องแล้วมั้งครับ ห้องเต็มสิบสองคนนะ โอเค ผู้ชนะก็คือ <coughs> นัทนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะย้ายห้องนะครับ ไป เพราะว่าเล่นกับคนเดิมๆไม่ค่อยหนุกนะครับ ต้องย้ายห้องกันหน่อย และช่วงนี้ก็มีอาการป่วยนิดนึงด้วยนะครับผม แกะ และอย่างที่บอกนะครับ เกมนี้มีโฆษณาเยอะมากนะครับผม ก็ต้องรอกันต่อไป เรามาดูโฆษณาข้ามเวลากันดีกว่าครับ โฆษณาค้างอีก โอ้ It the fuck issue It was the bad ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่บรรเทาปัญญาฝึกวาดรูปด้วยนะครับผมใครสนใจก็หาโหลดกันมาได้กับ อืม Pixel Painter นะครับ หรือเกม จิตรกร Pixel นะครับ โอเค เน็ตเจ๊ง โอเค ค้นหาห้องต่อนะครับ ไม่รู้มันเขียน มันทำเขียนทำไมว่าห้องพัก โอเค โจทย์อันนี้พึ่งปะ เฮ้ย นี่มันห้องเดิมนี่ เห็น เห็นคำว่านัด แล้วดูชื่อห้องสิครับ ชื่อห้องเขา เขาโสด โอ้ย เนี่ยครับ มันต้องรอรอบต่อไปในเริ่มเกมมันต้องออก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 และรอเวลาจนถึงศูนย์ ครบ ครบ เป็นแฟนฟุกนะจ๊ะที่รักสุดหล่อของเรา โอ้ย ไม่เอาห้องนี้ห้องนี้มันห้องจีบกัน ไปห้องเอิญ โอเค อันนี้ก็คืออะไรนักร้องคนโปรดของฉันเหรอ โจทย์นักร้องคนโปรดของฉันทุกคนก็คงจะวาด The Masked Singer กันผมรู้ ซึ่งผมก็จะวาดเหมือนกันครับ หลายๆคนคงรู้ว่าผมจะวาดอะไร คนที่ยังไม่รู้ก็รอต่อไป เฮ้ย ไม่สวยเอาใหม่ โอเค ไม่รู้ว่าจะสวยป่ะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมจะวาดอะไร หนามๆนี่ก็คงเดาได้ไม่ยากกันล่ะครับ หน้ากากทุเรียนแน่นอนครับ โอเค ต้องเพิ่มความตะมุตะมิ ตาไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับ เติมสีดำไปนิดหน่อย จุดสีขาวไว้จุด ตึ๊ด ตึ๊ด บางคนอาจจะดูว่าน่ากลัวนะครับโอเค ซึ่งผมก็ว่าหน้ากากทุเรียนไม่ค่อยถนัด นะครับ โอเค ชุดก็ ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ แขน <coughs> อีก อันหนึ่ง แล้วก็เติมอย่างนี้ไป จะได้ไม่ดูอ้วนครับเพราะว่า พี่ทอมรูมเธอที่ไหนไม่ค่อยอ้วนนะครับ โอเค จากนั้นก็ทำมือออกมาครับทำมือออกมา มีคนวาดหน้ากากอีกาด้วยเห็นแวบๆเหลือเวลาแค่สองนาทีเองครับผม โอเค แล้วก็ วาดวงกลม ไว้ไม่เหมือนเลย โอเค วาดวงกลมคล้ายๆไม้นะครับ มันคือไม้เลยแหละไม่คล้ายหรอกโอเค จะทำงี้ อ่าลงสีเขียว สีเขียว สีเขียว สีเขียวเขียว เขียว เขียว ถุงมือนี่เขียวเข้ม ให้ดูจุดเด่นเด่น โอเค ไม้สีดำ หน้ากากทุเรียนผูกเนคไทด้วยผมจำได้ เสื้อลายขาวๆหน่อย เสื้อต้องมีลายตืด เหลือเวลาอีกแค่สี่สิบสี่นาทีครับผม กับหน้ากากทุเรียน <coughs> ตืด ตืด ตืดโอเค เฮ้ยเหลือเวลาน้อยแล้วเหลือเวลาน้อยแล้วต้องรีบต้องรีบ ต้องไวๆแล้วต้องไวๆแล้ว ลายไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ครับผมโอ เคข้างหลังเป็นสี ฟ้าเหมือนเดิม ตึ๊ด โอเค ตึ๊ด เฮ้ยแย่แล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เออ เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย คนนี้สวยให้หน้ากากอีกาครับผม ลายสายฟ้าอย่างนี้เขาได้ไอเดียจากเพลงความเชื่อนะผมว่า ทุเรียนมันไม่มีกระเป๋าไม่ใช่เหรอครับ พี่แต่อีกาเขาว่าสวยมากเลยครับผม เออ ในดวงใจ อันนี้ไม่สวย ผมให้อันนี้แล้วกันครับ เผ็ดกับพาว มีแต้มเท่าไหร่บ้างเนี่ย โอ้ย อันนี้แต้มพันกว่า เฮ้ย มีต้องมีคนให้ผมบ้างแหละ โอเค มีใครให้ผมไหม งั้นผมให้คนนี้แล้วกันครับ ชนะ ชนะ เย้ ชนะครับผม กับหน้ากากทุเรียนไม่ค่อยสวยนะครับผม โอเค ต่อไปก็ออกจากห้องนี้ครับผม ตอนนี้แต้มอยู่ที่ อุ้ย ไม่ โฆษณา อ่า โฆษณา ผมเกลียดโฆษณา ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เพชรมีสี่ โอเค อันนี้คืออะไร เวทมนต์ โจทย์ไม่ค่อยดีออกออกออก ไม่แน่ใจว่าจะวาดเวทมนต์ไง ผมเจอโจทย์ซ้ำๆ ออนไลน์ ออนไลน์ก็ ออนไลน์ ไม่รู้จะวาดไงคิดไม่ออก เราก็สามารถเปลี่ยนห้องไปได้เรื่อยๆนะครับ สัตว์ประหลาด เอาสัตว์ประหลาดก็ได้ครับผม โอ้โห เขายังไม่กดเริ่มกันเลยงั้นออก มาเปลี่ยนห้อง โอเคครับผม อันนี้ธนูไม่ ไม่ชอบ วาดยาก เปลี่ยน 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 อย่าบอกนะว่าเจอโฆษณาอีกแล้ว ไม่ โฆษณาบ้า โฆษณาบ้า ไม่ โฆษณาบ้า ไป เริ่มเล่น เข้าโหมดจิตรกร part ต่อไปอาจจะมีโหมดวาดและคาดเดานะครับ หม้อแปลงไฟฟ้า คืออะไรอ่ะ โอ้ผมไม่ค่อยเก่งวิทย์ด้วยดิ มาสโฟน โอ้ย เจอโจทย์ดีๆไม่ได้ไง ผมไม่อยากได้รูปซ้ำๆครับ ผมต้องการรูปสุสาน อันนี้ก็ซ้ำ ไม่เอา ไม่มีใครสร้างห้องที่มันโหมดดีๆอ่ะ แอปเปิลก็ได้มา โอเคนะผม แอปเปิล แอปเปิล เอ้า อย่าออกกันดี อย่าออกกัน ห้ามออก ห้ามออก เล่นไวๆ เล่นไวๆ อ่า สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับผม อ่า เป็นการวาดแอปเปิล เริ่มจากวงกลมก่อนเลยนะครับผม แอปเปิลมันไม่กลมใช่ไหมครับผม ผมก็จะทำอย่างนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่สวย ไม่สวย แล้วก็ delete ตรงนี้ทิ้งนะครับ โดยใช้ยางลบ โอเค ประมาณนี้ ตึ๊ด เอาอีก เฮ้ย เอ้ย เละหมด เอ้า โอ้โห เกมนี้บังคับยากมากเลยครับผม โอเค โอเค บังคับยากแต่ แต่ว่าทำได้อยู่ โอเค ทรงแบบนี้โอเคมากนะครับผม ต่อไปลงสีสีแดงกันเลย เปลี่ยนเป็นสีดำต่อแล้วก็วาดจุกมันออกมา เติมใบให้มันด้วยหนึ่งใบ โอเค แล้วก็เติมใบให้มันด้วยอีกหนึ่งใบ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ใบ ใบเขียวเขียว ใบเขียว อีกอันนึงก็สีเขียว อันนี้ก็เขียว ลำต้นน้ำตาล ไว้ โอเค น้ำตาลประมาณนี้ แล้วก็เติมเงาให้แอปเปิลมันหน่อย เหมือนฝั่งตรงนู้นครับ โอเค นั้นก็เติมเงาให้แอปเปิลนะครับ เติมมุมมุมบนตรงนี้ ขยับไปอีกตรงนี้ โอเค เติมเงาประมาณนี้ครับผม แอปเปิล เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ จากนั้นทำเงาครับ ทำเงาดำๆ โอเค ลงสีดำ ดำไป อึด อึด โอเค สีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เติมอ่อนๆลงไปบ้างในจุดที่ เฮ้ย เยอะไป อึด อึด เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ ไม่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปสุดท้ายของคลิปแล้วนะผม โอเค เอ จุด อึด วาง อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ อึด โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ จากนั้นก็ อืม เอาเส้นมาลาก โอ้โห ต่ำไป ต่ำไป ตึ๊ด เหลือแค่ไม่กี่วิเองครับผม โต๊ะ โต๊ะสี โต๊ะสีฟ้า ตืด โต๊ะสีฟ้า สี โต๊ะสีเขียวไหม อืม เอ้ย ไม่ต้อง โอเค ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ดูรูปคนอื่นสิ อุ้ย อันนี้อย่างสวย ผมจะโหวตให้คนนี้ดีกว่า นี่ อันนี้สวยมาก อันนี้องค์ประกอบเยอะแต่ โอ้ย อันนี้ก็สวย แต่ผมโหวตให้โอมี่ไปแล้ว โอมี่สามร้อยนาเดชน์ นี่มันนาเดชน์คนที่เล่นเพนเตอร์ แต่ว่า ตัวปลอมครับ ตัวปลอมเพราะนาเดชน์ตัวจริงได้เยอะแล้ว เฮ้ย โหวตให้เราหน่อยดิ ไม่มีใครโหวตให้เราเลยเหรอ ลูกออกจะสวย น้อยแน่พวกแกไม่โหวตกันเลยนะ อะไรวะ โหวตดิ โหวต โหวต ขอคะแนนโหวตให้หน่อย ขอคะแนน ขอคะแนน อ้าว ค้างอีก อ้าว โอเค สรุปก็เป็นประมาณนี้นะผม ผมไม่ได้คะแนนโหวตสักคะแนนเลยในรอบสุดท้ายนะครับ แต่รอบสองก็ชนะครับ แล้วก็มีโฆษณาอีกแล้ว โอเคนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้กับ เออ Painter เดี๋ยวเปิด เอาไม่ใช่ ไม่เป็นไร กับอะไรนะครับ ชื่อเกมอะไรนะ อ๋อ Pixel Painter นะครับ กับ part แรกก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้